ทางกองกำลังสุรนารีนะครับมีการยึดรถเถื่อนเตรียมส่งออกข้ามลำน้ำโขงที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี กองกำลังสุรนารีโดยที่บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้จัดกำลังพลจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีทำการเฝ้าตรวจบริเวณริมฝั่งโขงบ้านสองคอนตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลนะครับตรวจพบการลักลอบนำรถจักรยานยนต์ข้ามลำน้ำโขงโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร ซึ่งจากการตรวจสอบสามารถยึดรถจักรยานยนต์2คันหน่วยก็จึงได้ส่งมอบของกลางให้กับทางสถานีตำรวจภูธรโพไซเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปซึ่งหากรถใครหายหรือใครเป็นเจ้าของรถสามารถติดต่อได้ที่บัญชาการกองกำลังสุรนารีโทรศัพท์ 045252699 นะครับหรือ 0980632816 นะฮะก็สอบถามได้ครับส่วนทางท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้ตรวจเยี่ยมกำลังพล ป้องกันชายแดนนะครับพลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยพันเอกกิรัตน์ช่วงฉ่ำท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้ตรวจเยี่ยมกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยมีพันเอกสุรชาติอาจหาร รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่1และผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ให้การต้อนรับและก็ร่วมปฏิบัติภารกิจทางนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีก็ได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานพร้อมทั้งมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กำลังใจกำลังพลเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจต่อไปนะครับทางด้าน พันโทสรายุทธมาลาสายผู้บังคับกองพันฐานราบที่21หน่วยเฉพาะกิจที่2ก็ได้ตรวจเยี่ยมกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่อำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีผู้บังคับกองร้อยหน่วยขึ้นตรงกองพันทหารราบที่21ในการต้อนรับเช่นเดียวกันแล้วก็ร่วมปฏิบัติภารกิจพร้อมทั้งร่วมเดินลาดตระเวนตรวจภูมิประเทศในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อป้องกันการกระทำความผิดกฎหมายตามแนวชายแดนนะครับนอกจากนี้ทางกองกำลังสุรนารีโดยหน่วยเฉพาะกิจที่3ได้เข้าเยี่ยมภรรยาของพลทหารพงศกรบรรจงปรุนะครับพลทหารพงศกรบรรจงปรุทหารกองประจำการผลัดที่ 2/66 สังกัดกองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารม้าตามโครงการครอบครัวเดียวกัน ซึ่งภรรยาของพลทหารพงศกรได้คลอดบุตรนะฮะพร้อมทั้งทาง กองกำลังสุรนารีโดยหน่วยเฉพาะกิจที่3ก็ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กแรกเกิดเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจแทนความห่วงใยที่ผู้บังคับบัญชามีต่อครอบครัวของทหารใหม่ ที่หมู่ที่6ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ